สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สุนารี ราชสีมาแจ้งข่าวเศร้า หลังเสียสิ่งที่รักไปไม่มีเวลาได้ทำใจก่อน สุนารี ราชสีมาได้แจ้งข่าวผ่านทาง TikTok @sunareeratchasima เป็นภาพสุนัขตัวโปรดพร้อมระบุข้อความว่า แม่ไม่คิดว่าเมื่อคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายที่ไม่ได้กอดหนูนะดอลลาร์แสดงอาการให้แม่ได้ดูแลหนูสักนิด แม่ยังมีเวลาทำใจ หนูแบบปุ๊บปั๊บจนไม่ได้ตั้งตัว ไปสู่สุคติภพนะลูก Always love you my lovely boy พร้อมระบุแคปชั่นสั้นๆว่าไปสู่สุคติภพนะดอลลาร์แม่รักหนูมาก จากนั้นทางด้านชาวเน็ตเมื่อได้เห็นโพสต์ดังกล่าว ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความเสียใจมากมายอาทิ เสียใจด้วยนะคะพี่สุดอลลาร์เป็นสุนัขที่น่ารักมากๆ อีกท่านบอกว่าน้องเป็นอะไรคะเสียใจด้วยค่ะ อีกท่านบอกว่าเสียใจด้วยนะคะ ขอให้ดอลลาร์ไปอยู่ในที่ที่มีความสุขค่ะเป็นต้น อย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ